สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีธนูผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกรานะคะ เราจะมาดูทั้งเรื่องราวรอบข้างในเรื่องของ เรื่องหน้าที่การงาน การเงินสุขภาพให้กับชาวราศีธนูนะคะว่า ในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ เนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไง แล้วค่อยมาต่อกันด้วยในเรื่องของ ความรัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนโสด คนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็คนที่มีประเด็นความรักนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีธนู ขออนุญาตจับไพ่แทนชาวราศีธนู สิบ ใบนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็น The Hangman แสดงว่าตัวตนลึกๆของคุณเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ทำให้ต้องหนักอกหนักใจ แล้วก็คิดมากคิดไม่ตก เพราะว่าสถานการณ์ตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician เหมือนคุณกำลังอยากจะ ริเริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องของผลงาน อันเนี้ยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ไพ่ The Magician สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิง วงการเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องออกสื่อเนี่ย คุณจะค่อนข้างเครียด ค่อนข้างมีปัญหา มีเรื่องต้อง กังวลในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าปัญหาของคุณเนี่ยจะค่อนข้างรุมเร้ามากกว่าคนที่ทำงานสายงานอื่นๆ ทีนี้สถานการณ์รอบข้างเนี่ยนั่นหมายถึงหนึ่งดาบ เรื่องเรื่องราวต่างๆ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ใครมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างที่บอกคนในสายงานวงการบันเทิงเนี่ย ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะได้รับการแก้ไข แล้วก็คนที่เขาติดตามคุณเนี่ย เขาจะเข้าใจในสิ่งที่เป็นคุณ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสในการแก้ตัวนั่นเอง แต่ทีนี้ในความคิดของคุณเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่า อืม อยากหันหลังให้กับงานที่ทำอยู่ มันท้อแท้เหนื่อยหน่ายหนักใจ เพราะว่าคนที่คุณอยากให้เขาเข้าใจเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใจ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แล้วคุณเคยพยายามแบบเต็มที่แบบ แบบที่สุดแบบสุดความสามารถมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้อีกครั้งในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน ให้พยายามต่อไปก่อนนะคะ อย่าท้อ เพราะว่าในเดือนมีนาเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูจริงๆแล้วเรามองว่าคุณท้อไปแล้วในเรื่องงาน บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ว่าลาออกจากงานหรือว่าเลิกกิจการไปเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีธนูคุณจะได้รับงานดีๆ โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ามีลูกค้าหรือว่ามีคนเก่าๆที่คุณเคยร่วมงานด้วยนะคะ กลับมาช่วย กลับมาช่วยเหลือกลับมาช่วยสานสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ค้าคู่สนทนาในเรื่องของการงานนะคะทำให้การงานในเดือนเมษายนเนี้ยของชาวราศีธนูสามารถกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งแต่ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่าเหมือนคุณกลัวการเข้าสังคมไปแล้วนะคะใครหลายๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิงอันนี้จะเน้นที่วงการบันเทิงก่อนนะพูดถึงประเด็นแรกนะคะสำหรับใครที่ทำงานวงการบันเทิงนะคะชาวราศีธนูเนี่ยเรามองว่าคุณกลัวที่จะออกสังคมหรือว่ากลัวที่จะแสดงตัวตนเนี่ยผ่านสื่อสาธารณะแล้วเพราะว่าเหมือนกลัวคำดูถูกกลัวกลัวคำพูดแรงๆหรือว่ากลัวคำที่แบบคนอื่นเขาเอาเราไปว่าอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือความกลัวภายในจิตใจของตัวคุณเอง แต่เรามองว่า คุณควรจะลุกขึ้นมาสู้เพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องทำงานหน้ากล้องเองหรือว่าคนที่ทำงานออฟฟิศเอ่ยทำงานบริษัทของตัวเองเอ่ยในช่วงเดือนเมษางานของคุณจะกลับมาฟื้นฟูดีมากยิ่งขึ้นและมันจะเป็นอะไรที่ยุติธรรมสำหรับคุณในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมงานอ่ะทำไปแล้วมันไม่ได้ผลตอบรับที่ดีเลยในเดือนนี้คุณจะได้อย่างที่คุณคาดคิดค่ะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยเรื่องการงานมันส่งผลไปในทิศทางที่ดีก็จริงแต่ว่าไพ่ Justice ขึ้นมามันดันอยู่ในประเด็นประประเด็นที่ว่าใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าพ่ายแพ้เกิดขึ้นได้หรือว่ามันยืดเยื้อเกิดขึ้นได้นะคะในเรื่องของคนที่จะทำเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาก็ควรต้องระวังในช่วงเดือนเมษายนนี้เพราะว่าชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ถูกหักหลังได้ง่ายแต่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินจะดีขึ้นแล้วก็สองดาบเนี่ยใครบางคนใครหลายๆคนที่คิดว่าเอออยากจะหันหลังให้กับงานที่ทำอยู่เนี่ยควรจะอดทนไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ตกงานอยู่แล้วเนี่ยจะได้งานใหม่ที่ดีแต่ถ้าจะอยากจะเปลี่ยนงานควรทนก่อนยังไม่ควรรีบเปลี่ยนในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่ว่าอุปสรรคของคุณเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีอุปสรรคเลยนะคุณก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องของความไม่กล้าความกลัวความท้อความเหนื่อยหน่ายจิตใจอยู่ในอยู่ภายในจิตใจมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยหมดไฟได้ง่ายในเรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็ให้ทำกับสิ่งเดิมๆโฟกัสกับมันให้เต็มที่ไปก่อนส่วนในเรื่องสุขภาพของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวราศีธนู ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงการที่ว่าอาจจะมีการที่ว่าแพ้ในเรื่องของผิว ผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้เหงื่อตัวเอง หรือว่าเป็นผดเป็นผื่นเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับอวัยวะภายในอย่างเช่นมดลูก ประจำเดือนผิดปกติ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู ถ้าใครที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จัดๆเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่ากินเข้าไปแล้วมันไปสะสมภายในร่างกาย อาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่ากินเยอะเกินไปอ่ะแล้วมันอาจจะเป็นผลเสียกับร่างกายในระยะยาว อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องเข้ารักษาหรือว่าเข้าไปตรวจแบบระยะยาวแบบต่อเนื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงนะสำหรับชาวราศีธนูเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันดีกว่า ไหนดูความรักให้กับชาวราศีธนูคนโสดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ชาวราศีธนูคนโสดในช่วงนี้นั้นหนึ่งดาบมีเกณฑ์ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกดีมากๆ ซึ่งคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเลิกคุยมาก่อน คุณเคยเหมือนทิ้งเขามาก่อน หรือว่าเคยหันหลังให้กับเขามาก่อน แล้วคุณจะได้กลับมาคุยกัน ซึ่งคนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกล ติดต่อกันทางโลกโซเชียล โลกออนไลน์ อาจจะยังไม่ได้มาเจอกัน แต่ว่ามันเป็นการคุยเพื่อความสบายใจซึ่งกันและกัน อาจจะยังไม่ได้เริ่ม อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นความรักหรอก แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะแค่เริ่มต้นการพูดคุย คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยที่ได้เข้ามาคุยเนี่ย อาจจะเป็นชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุดินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะได้คุยกันแบบเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นการพูดคุยที่ดีที่ดีกว่าครั้งเก่าๆที่เคยผ่านมามากมายเลยอะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าถ้าหากว่าคุณคุยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้หรอกที่คุณจะได้สานสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตแล้วคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์คบกันเป็นแฟนนะคะ เพราะว่าในตอนนี้จริงๆแล้วอะชาวราศีธนูเหมือนคุณเหนื่อยหน่ายกับการทำงานมามากพอแล้ว คุณอยากคุณ คุณอยากหาจุด safe zone ที่เหมือนให้ตัวเองได้พัก เพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณอาจจะโหยหาอิสระในเรื่องของการท่องเที่ยวซะมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยเราบอกว่าเรามองว่าคุณเองเนี่ยยังดูเรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับใคร แต่ถ้าถามว่าปิดกั้นหัวใจไหม ขึ้นมาเป็น The Fool อ่ะคุณก็ไม่ได้ปิดกั้น คุณก็พร้อมที่จะบุกที่จะลุยแหละ ก็คือมีใครเข้ามาก็คุยได้ แต่ถ้าถามว่าสามารถสานสัมพันธ์กับคุณแบบรวดเร็วได้เลยไหม เราก็มองว่าคุณเองก็อาจจะยังไม่พร้อมถึงขนาดนั้น เพราะว่าคุณยังต้องการอิสระอยู่ในช่วงนี้ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีคู่นะคะ มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว ไหนดูซิว่าคนรัก แล้วก็ตัวคุณเนี่ยในช่วงเดือนเมษาเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้าง ตัวคนรักในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาต้องการการเอาอกเอาใจ เขาอาจจะมีอารมณ์น้อย คนรักอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่า หรือว่ามีความเป็นผู้นำเนี่ยน้อยกว่าคุณ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ค่อยเข้าใจเขา คุณไม่ค่อยดูแลเขา เขาโหยหาความรักจากคุณ เขาต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณ ช่วงนี้คนรักจะงี่เง่านะ แล้วก็คนรักจะค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน เรื่องเยอะ เอาอกเอาใจไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีธนู ด้วยความที่ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ คนรักอาจจะไม่ถูกกับคนในครอบครัวเราหรือเปล่า เหมือนมันมีเรื่องที่ทำให้เราต้องเฟลเฟลหรือว่าคนรักเนี่ยทะเลาะกับคนในครอบครัวของเราหรือเปล่า ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ พูดถึงคนในครอบครัวเราที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ทีนี้ไพ่ Justice ขึ้นมานั่นหมายถึงการที่ว่า บางทีอ่ะคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนกลางอ่ะเอาใจไม่ถูก เอาใจคนรักก็ไม่ถูก เอาใจคนรอบข้างก็ไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง ในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเรามองว่าคนที่มีคู่เนี่ยจะเครียดเยอะหน่อยเพราะว่าทำตามใจคนอื่นมากเกินไปจนไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณอาจจะต้องเอาอกเอาใจทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ทั้งคนรัก ซึ่งทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยมากๆในเดือนเมษายน แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยกับคนรักถึงแม้ว่าเขาจะงองแงไปบ้างอะแต่ก็ยังคุยกันได้ยังเข้าอกเข้าใจกันได้ เพราะว่าคนรักก็ไม่ใช่คนที่ดื้อขนาดนั้นนะคะ ส่วนครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัว ก็ถือว่าในเดือนในเดือนเมษายนเนี้ยสำหรับชาวราศีธนู อะไรที่มันเคยเป็นเรื่องราวหนักหนาสาหัสมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย มันก็จะค่อยๆแก้ปัญหาไปได้ทีละเปราะทีละอย่างค่ะอ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ คุณเจออะไรมาบ้าง สิ่งที่คุณได้เจอนะคือการพูดคุยกันแบบอยากเอาชนะกัน คุณทั้งคู่มีการเถียงกันไฟท์กันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ และตัวเขาอะตัวอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณรักอะเขามีความรู้สึกว่าเขาชิลเขาชินกับสถานการณ์ที่คุณที่คุณพยายามพูด พยายามที่จะเอาชนะเขาแล้วมองว่าเป็นทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะเถียงกัน พยายามที่จะทะเลาะกัน และตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปแบบที่ว่า ignore ไม่สนไม่แคร์ไม่ไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไง หรือว่าใครจะรู้สึกยังไง มันเป็นการทะเลาะฟาดฟันเพื่อปกป้องใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งถ้าถามว่าใครอีกคนนี้คือใคร ใครอีกคนหนึ่งคือใคร เรามองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าหยิบเรื่องเก่าๆ เอาเรื่องของคนเก่าอะขึ้นมาพูดคุยกันขึ้นมาทะเลาะกัน ซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้วด้วย มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบ เร็วๆนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องของคนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ แล้วทั้งคู่เนี่ยหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบกัน หยิบขึ้นมาทะเลาะกัน ทั้งๆที่ทั้งคู่ก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือรักกันอยากไปต่อร่วมกันอยากมีอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะ ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีธนูเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นอะไรที่อ่ะจากที่ทะเลาะกันไปแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเหมือนตัวคุณเองต้องกลับไปง้อเขาอะคุณต้องกลับไปทำดีกับเขาเอาอกเอาใจกับเขา เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือว่าชาวราศีสิงห์ชาวธาตุลม ชาวตุลเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่คุณเข้าไปข้องเกี่ยว ดูเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่ดื้อดึงเขาถ้าคุณไม่ง้อก่อนเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะง้อหรือว่าขอโทษคุณก่อนแน่ๆ ซึ่งคุณรู้ดีอยู่แล้วนะคะ การกระทำของคุณก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะคุณต้องไปง้อเพื่อที่จะเหมือนเปิดอกพูดคุยกันใหม่ เริ่มที่จะพูดความจริงในใจกันอีกครั้ง มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถกลับมาเริ่มต้นด้วยดีกันได้ณปัจจุบัน แต่ว่าถ้าถามว่าปัญหามันถูกแก้ไขหรือยัง เรามองว่ามันก็ยังไม่ถูกแก้ไข เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมีการระแวดระวังหรือว่า พะวงเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคนเก่าของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าอีกเพราะว่าคนเก่าของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมแก๊งกัน ซึ่งเขาอาจจะยังต้องเจอกัน แล้วมันเป็นอะไรที่คุณทะเลาะกันอยู่ลากเพื่อนเข้ามาเกี่ยว ลากคนรักเก่าของอีกฝ่ายเข้ามาเกี่ยว ทั้งๆที่ความสัมพันธ์มีกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะ ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอยากให้เขาอะมีเวลาให้กับเรามากกว่านี้ เอาอกเอาใจเรามากกว่านี้ หรือว่าดูแลเราดีมากกว่านี้ ตอนนี้คุณมีการเปรียบเทียบระหว่างตัวคนรักกับคนอื่นว่าทำไมทีเพื่อนฉันยังให้ความสนใจฉันมากกว่าคนอื่นเลย ทำไมคุณไม่ให้ฉันบ้าง คุณมีความรู้สึกว่าคนรักไม่ได้สนใจขนาดนั้น แล้วตัวคุณเองอะมีความรู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุยกันน่ะ คุณต้องเป็นฝ่ายควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่เพียงลำพัง ต้องพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้โดยที่ไม่ล่ม เพราะว่าเขาเป็นคนที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันเขาคือคนที่เงียบ เขาคือคนที่นิ่ง ไม่โต้ตอบ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้น คุณเหนื่อยมากกับการที่จะต้องดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียว และคุณเองเนี่ยอาจจะเคยพูดกับเขาไปแล้วด้วยว่า ไม่ชอบเลยกับการกระทำของเขา ไม่ชอบเลยกับท่าทีที่เหมือนไม่สนใจคำพูดของเรา คุณได้พูดไปแล้ว คุณได้พูดไปจนหมดเปลือกแล้ว แต่ดูเหมือนกับว่ายิ่งพูดยิ่งทะเลาะ และในตอนนี้คุณโมโหเขามาก คุณโกรธเขามาก คุณเกรี้ยวกราดกับเขามาก อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าในใจลึกๆอ่ะ อยากจะพ่นไฟ อยากจะปาระเบิดใส่เขาเพื่อให้ทุกอย่างมันพังไปเลยอ่ะ แต่ยังดีตรงที่คุณยังควบคุมอารมณ์ได้ แล้วเรามองว่าความสัมพันธ์มันเพิ่งจะพังมาก่อนหน้านี้แล้วมันเพิ่งจะมาดีกันคุณยังไม่อยากรีบร้อนให้มันพังในตอนนี้ส่วนตัวเขาคนนั้นนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เขาต้องการความสบายใจอะ และเขาจะนึกถึงตัวเองเป็นหลัก เขาจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่าคนอื่นคิดยังไงกับเขาหรือว่าไม่ค่อยคิดอะไรมากนั่นเองค่ะตัวเขาเองในตอนนี้เขาเองอะต้องหวังพึ่งพาคุณเพราะว่าคุณอะเหมือนมีความเป็นผู้นำมากกว่าเขาอะแล้วเขาเองก็รู้สึกว่าชีวิตเขาอะมันมันมีภาระเยอะแล้วไหนจะต้องแบกรับคนในครอบครัวไหนจะต้องแบกรับปัญหาทางด้านการเงินอีกเขาเองก็คาดหวังให้คุณเนี่ยแบกรับเขาด้วยเช่นกันเขาคาดหวังให้คุณเนี่ยไปดูแลเขาในความรู้สึกของเขานะเขามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราทะเลาะกันน่ะเรื่องนั้นคือเรื่องตลก เขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาเครียดทั้งๆที่ใจลึกๆของเขาเองอ่ะเขารู้นะว่าไอ้ประเด็นที่คุณหยิบมาทะเลาะเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่สำหรับคุณแต่เขาไม่เข้าใจเขาไม่เขามีความไม่เข้าใจในตัวคุณเยอะมากและเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเรียกร้องความสนใจเยอะขนาดนั้นทั้งๆที่ทุกวันนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีธนู นั่นคือการกลับมางอนง้อกลับมาดีกันอีกครั้งค่ะแต่ว่ามันเป็นการมาดีกันในรูปแบบที่ว่า มันต้องมีจุดเชื่อมโยงอ่ะก็คืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักในการชักชวนทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันหรือว่าได้ไปไหนมาไหนร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแน่นแฟ้นมากขึ้นและตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเริ่มทำตาม request ของคุณที่คุณร้องขอไปว่าคุณต้องการอะไรว่าคุณอยากได้อะไรเขาก็จะเริ่มทำตามค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณเองอ่ะ มีความมีความแบบว่ามีความภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะค่ะต่อให้เขาพยายามเปลี่ยนแปลงโตมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะยังมีความรู้สึกว่าคนรักยังทำดีไม่พอคุณก็ยังต้องการขึ้นมามากขึ้นอีกแหละในช่วงเดือนเมษาให้ระวังว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีธนูความงี่เง่าของคุณอาจจะทำให้มันดีเอ๊ะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงต้นต้นเดือนมันอาจจะดีแต่ว่าในช่วงท้ายๆเดือนให้ระวังความงี่เง่าของตัวเองมันอาจจะทำให้คนรักอะรู้สึกอยากประชดประชันด้วยกันนอกใจก็ได้นะคะ ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของชาวราศีธนูเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า